อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้หมอหมีจะมาพูดถึงอาการแบบไหนนะครับ ปวดท้องแบบไหนที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหาร หรือว่ากระเพาะอาหารอักเสบนะครับอ่าเป็นคำถามที่สุดฮิตเลยครับ หลายคนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหมอหมีหลายคนเลยนะครับ ว่าอาจารย์ครับปวดท้องแบบไหนที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารแล้วนะครับอ่าดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ หลายคนก็โอ้โหบางทีปวดเยอะปวดมากเลยเอออันนี้มันจะเป็นกระเพาะหรือว่าเป็นไส้ติ่งกันแน่นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะปวดท้องแบบนี้จะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่านะครับหมอหมีก็เคยพูดไว้แล้วนะครับในคลิปที่แล้วลองคลิกไปฟังกันได้เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับคลิกไปฟังว่าอาการปวดท้องแบบไหนที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบนะครับอ่ะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันครับว่าปวดท้องแบบไหนเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตำแหน่งกระเพาะอาหารของเราก่อนนะครับ กระเพาะอาหารของเราจะอยู่บริเวณด้านบนช่องท้องของเราแล้วก็เยื้องไปทางด้านซ้ายนะครับ หน้าที่ของกระเพาะอาหารก็มีหน้าที่ในการย่อยอาหารนะครับ เมื่ออาหารเราเนี่ยผ่านเข้าไปปากนะครับ ก็จะผ่านลงไปที่หลอดอาหาร ส่งไปยังกระเพาะอาหาร จากนั้นกระเพาะอาหารก็จะย่อยอาหารแล้วก็บีบตัวนะครับ ส่งอาหารไปยังลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ จากนั้นก็ขับถ่ายออกมาเป็นของเสียนะครับถ้ากระเพาะอาหารของเรามีแผลขึ้นมา หรือว่าเกิดการอักเสบขึ้นมา ก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีอาการปวดท้องขึ้นมาครับ โดยอาการปวดท้องนะครับ ก็จะปวดบริเวณลิ้นปี่ หรือว่าเยื้องไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ และอาการปวดก็จะมีอาการปวดแบบบีบๆนะครับ แบบปวดปื๊ดแล้วก็คลายนะครับปื๊ดแล้วก็คลายขึ้นมานะครับ อาจจะค้างประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้นะครับ ส่วนอาการว่าจะปวดมากหรือปวดน้อยนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ บางคนเป็นแผลในกระเพาะอาหารมาก หรือว่าอักเสบมากๆเนี่ย ก็จะมีอาการปวดมากกว่าคนที่อักเสบน้อยนะครับนอกจากนี้นะครับ อาการปวดมักจะเป็นตอนท้องว่างหรือตอนหลังอาหารนะครับอ่าเวลาเราท้องว่าง ท้องว่างขึ้นมาตอนกำลังหิวหิวโอ้โหปวดท้องขึ้นมาเลยครับ ปวดบีบบีบบีบขึ้นมาเลย แล้วก็พอกินอาหารลงไปปวดอีกนะครับอ่าหลังกินอาหารไปก็ยังปวดบีบบีบอีก หรือพูดง่ายๆว่าหิวก็ปวดนะครับ ทานอาหารลงไปก็ปวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นแผลในกระเพาะอาหารแล้วนะครับนอกจากนี้ครับก็จะมีอาการอื่นๆร่วมได้นะครับ ก็จะมีอาการคลื่นไส้ได้ หรือว่าบางทีท้องอืด หรือว่ามีอาการเลอเหม็นเปรี้ยวบ่อยๆ ก็ได้เลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็ถามนะครับว่าแผลในกระเพาะอาหารนะครับเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารหลักๆ ก็อาจจะเกิดจากพวกยาแก้ปวดในกลุ่ม nsaids นะครับ หรือว่าพวกยาละลายลิ่มเลือดต่างๆนะครับ เพราะว่ากลุ่มยาพวกนี้ก็จะไปทำให้ระคายเคืองกระเพาะเกิดแผลในกระเพาะอาหาร เกิดกระเพาะอาหารอักเสบขึ้นมาได้นอกจากนี้คนที่บริโภคหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าสีเหล้าขาวหรือว่าไวน์นะครับ อ่าพวกแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะไปกระตุ้นทำให้ไอกระเพาะอาหารของเราเนี่ยเกิดแผลเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ สมุนไพรบางชนิดก็เช่นกันครับทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า H. pylori นะครับอ่าเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับถ้าอยู่ในกระเพาะอาหารของเราแล้วก็จะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เช่นกันครับดังนั้นใครไม่อยากเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆที่หมอหมีพูดมานะครับหนึ่งคือหลีกเลี่ยงการรับประทานยาแก้ปวด nsaids เป็นเวลานานๆหรือว่าในปริมาณมากนะครับสองหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ดื่มสุราดื่มเบียร์ต่างๆครับสามไม่กินสมุนไพรโดยไม่จำเป็นนะครับแล้วก็สี่ครับทานพยายามทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับหลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆเพราะว่าจะทำให้เกิดแบคทีเรียในกระเพาะที่ชื่อว่า H. pylori ได้ครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสแบบนี้นะครับในรายการหมอหมีมีคำตอบนะครับส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆนะครับคอมเมนต์ไว้เลยครับใต้คลิปนี้เดี๋ยวหมอหมีจะมาทยอยตอบทุกคำถามเลยนะครับแล้วเราค่อยมาเจอกันทุกๆเช้านะครับบ๊ายบาย